ห้าข้อห้ามตามความเชื่อของคนโบราณ เกี่ยวกับคนท้องมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ในสมัยโบราณนอกจากความยากลำบากของการเป็นแม่คนแล้ว ก็ยังมีความเชื่อที่เป็นข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติสำหรับคนท้องอยู่หลายเรื่องด้วยกัน ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามแหงนหน้ามองดวงจันทร์ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เด็กในครรภ์พิการทางสายตา แต่ในความเป็นจริง อาจเป็นไปได้ว่า น่าจะเกิดจากความกังวล ว่าคุณแม่อาจจะมีอาการหน้ามืดได้ ถ้าหากแหงนมองพระจันทร์เป็นเวลานานๆ สอง ห้ามไปงานศพ เพราะเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณสัมภเวสี ที่เร่ร่อนอยู่ในวัดตามมาที่บ้าน แต่ในความเป็นจริงก็อาจเป็นเพราะบรรยากาศที่โศกเศร้า อาจจะทำให้คนท้องที่มีอารมณ์แปรปรวน อ่อนไหวง่าย ไม่สบายใจ จนพลอยเจ็บป่วย ซึ่งอาจส่งผลกระทบถึงลูกในท้อง สาม ห้ามเย็บผ้า เพราะเชื่อว่าจะทำให้ลูกในครรภ์เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ แน่นอนว่าความเชื่อนี้ไม่ได้มีหลักการในทางวิทยาศาสตร์มาอ้างอิงแต่อย่างใด เพราะปากแหว่งเพดานโหว่เป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรม ได้รับสารเคมีจากควันบุหรี่ ดื่มเหล้า และจากการขาดสารอาหารบางอย่าง สี่ ห้ามนอนหงาย เพราะเชื่อว่ารกจะติดหลังจนเด็กคลอดออกมาไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว รกอยู่ในมดลูก จึงไม่สามารถเกาะติดกับหลังได้ แต่ที่จะเป็นอันตรายโดยมากเกิดจากรกเกาะต่ำ ตรงด้านล่างบริเวณปากมดลูก ห้า ห้ามอาบน้ำตอนดึก เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีน้ำคร่ำมากเกินไป แต่ในความเป็นจริง การที่คนโบราณห้ามไม่ให้คนท้องอาบน้ำค่ำมืด ก็เพราะว่า กลัวจะเกิดอันตราย ลื่นล้ม หรือโดนสัตว์มีพิษทำร้ายในความมืด เพราะสมัยก่อน กลางคืนไม่มีไฟฟ้า ต้องใช้ตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนไขให้ความสว่างนั่นเอง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา